วิวแต่แต่รถปั๊มลมแต่รถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่รถเกี่ยวเนี่ยนี่กันย้อดนะครับกันย้อนใส่สายเข้าไปอะไรนี่ยตัวนี้เป็นปั๊มปั๊มลมนะครับตัวนี้เป็นปั๊มลมตัวนี้เป็นถังพักลมแล้วก็จะมีแต่กันหนึ่งนะไฟเราอยู่ไหนนะครัไฟสิบสองโวลต์นะเรา แบตเตอรี่มา12โวลต์นะครับมาต่อสายไฟเข้าไปบวกลบลองเทียบดูก่อนนะครับมีลบนี่บวก <c oughs> ไม่เงียบปิดเลยว่ะปัม๊มนี่ปั๊มเข้าถั้งก่อนนะ <c oughs> ปั๊มขอ้อกัอนไอ้เจียมันนี่แหละขึ้นบวกเออแตกเกนะียร์มัน ขึ้นอยู่ดิยแต่มันไม่มีตัวตัดหนอคือเดิม้ฮะเขาคุมมาหนึ่งหุ้่นลมแรงแ้อัดก็ไปแกนะแต่ว่าแป๊บแป๊บแป๊บก่อน ต่อสายเสร็จนะครับแล้วก็ลองลวกนวทีไหนวะลวกซิฟหรอวลวกอก่าๆไว้มนั่งนี่นั่งโตนี่ดููกแวมันปอจะลองแปดๆดูกันการมีบิบแย่นะบวกลบวะแปดไฟทบจิตบวกตัวใจหมด นองทุกใจพอได้กับสานแล้วฉันก็คกอตัวทารดเ่อกี้นี่ยอกดติดยังตไงดังตับตับเหอือนดังขากดังเน่ไม่ดังยินเดียวยินถึงที่แยก้โอเคเลย่ะปดเรได้เราไเราไเไว เทบเจ้าหูนี่เดีวยังดัง,งไ <laughs> งเออย,ย่างแรงครับย่างแรง